สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วย วันนี้เราจะคุยถึง ความคิดเห็นของ นายแพทย์สองท่าน เป็นชาวยุโรป คนหนึ่งก็คือดร.เบอร์นาร์ดเจนเซนอีกคนหนึ่งก็คือชาวญี่ปุ่นดร.ชาวญี่ปุ่น ชื่อ ดร.ฮิโรมิชินยะที่ท่านพูดถึงความสำคัญ ในการป้องกัน ไม่ให้ท้องผูก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งอย่างมากรวมทั้งภูมิต้านทานต่างๆสรุป วันนี้เราจะพูดถึง วิธีดูแลท่อลำไส้ให้สะอาด ป้องกัน ภูมิแพ้ต่างๆนะ เราก็มา คุยกัน ท่านกำลังชมรายการ ป้องป่วยที่ส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวน จันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้า เราจะพบกันเป็นประจำมีปัญหาอะไร ส่งฝากคำถามที่13สยามไทย นะครับเราคำถามจะได้รับคำตอบ ในรายการนี้แหละครับ นะ ก็ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆฟัง รายการบางครั้งท่านเห็นรู้สึกเอ๊ะทำไมซ้ำ ถ้ารู้สึกว่าซ้ำเนี่ยครับ แล้วท่านจำได้ด้วยว่าซ้ำตอนไหน เป็นเอกอุอย่างยิ่งสำหรับท่านเลยเพราะว่า จำเรื่องนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ท่าน ตระหนักรู้ถึงวิธีดูแล และรักษาสุขภาพของท่าน อย่างที่ชมรมคนรักสุขภาพ79อนำเสนออที่1เลย คืออิทธิบาท4ความมี ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา การมีฉันทะคือการอยากมีสุขภาพที่ดีงาม วิริยะก็เพียรปฏิบัติตัวให้ได้ สุขภาพที่ดีงาม จิตตะก็จิตจดจ่อ พิจารณาทำให้มันดีขึ้นไปยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็วิมังสาก็เพียรพัฒนา การปฏิบัติให้มันดีขึ้นอ่ะ เสร็จแล้วเราวันนี้ก็มาคุยถึงเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องคุยกันให้มันลึกๆหน่อยนะครับ ก็อ่ะผมจะเริ่มเลยนะครับ ครับ อันนี้คือดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นที่ท่านให้ความสำคัญ กับการดูแลลำไส้การขับถ่าย ให้ดีงามเสมอๆนะครับดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นเนี่ยครับ ท่านเคยไปอยู่ฝึกงานกับดร.เกอร์สัน แล้วท่านประทับใจการรักษาของดร.เกอร์สันที่ให้ความสำคัญอย่างมากในการขับถ่าย คนไข้ดร.เกอร์สันมาเยอะแยะหมดสิ่งที่ท่านถามคำแรกคือขับถ่ายเป็นอย่างไร ถ้าหากยังขับถ่ายไม่เรียบร้อย ท่านก็จัดการให้คนไข้กลับบ้าน ไปสวนล้างพิษตับด้วยกาแฟสัก3 วันก่อนแล้วยังไงค่อยกลับมา ครับดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นบอก ส่วนหนึ่งเลยไม่ได้กลับมาเพราะว่า อาการที่ คนไข้มาด้วยความ ไม่รู้สึกไม่สบายนะครับ ก็หายไปหมด อันนี้ดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นเอาความรู้อันนี้ครับกลับมา แล้วก็พัฒนา วิชาของท่านเอง คือท่านใช้วิธีการล้างลำไส้ด้วย น้ำจำนวนมากๆเลยครับ คือ เป็นวิธีการที่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็มีนะ คือการล้างลำไส้ด้วย ความดันนะอันนี้จึงต้องทำได้เฉพาะในโรงพยาบาล ครับ ใน เราทำเองไม่ได้โคโลนิกคือมันต้องใช้ความดัน นะ ก็ว่ากัน ดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นท่านยกตัวอย่าง ถึงดาราใหญ่หลายสองสามท่านแต่ยกตัวในนี้ผมยกให้ จอห์นเวนสมัยรุ่นผมได้ทัน เป็นพระเอกหนัง นะ แสดง ตั้งแต่นายพลแพตตัน <laughs> ไปจนถึงทาซานเลยครับ ถ้าพูดแบบสมัยก่อนพวกเรานะ ก็คือพระเอกมิตรชัยบัญชาแหละ สร้างเป็นอะไรทุกอย่างทุกอย่าง ท่านบอกว่า จอห์นเวนเนี่ยครับ มารับรักษาการผ่าตัดมะเร็งปอดด้วยปี 1964 ผ่าตัดมะเร็งกระเพาะแล้วก็มาผ่าตัดมะเร็งกระเพาะ แล้วก็มาเสียชีวิตด้วยมะเร็งลำไส้ นะครับ ท่านบอกว่า ถ้าจอห์นเวนมาแล้วหมอดูแลการขับถ่าย อย่าให้ท้องผูกเป็นประจำ ดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นเชื่อว่านะ จอห์นเวนอาจจะไม่เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ป่วย <laughs> อย่างเงี้ยครับน่าเสียดาย นะ แล้วท่านก็ยกตัวอย่างอีก แฟรงค์ซิเนตรานี่ มาด้วยโรคหัวใจวายและเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม ดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นเชื่อว่า ถ้าแฟรงค์ซิเนตรา ได้รับตอนที่ ได้รับการ ดูแลการขับถ่ายให้ดี แฟรงค์ซิเนตราอาจจะไม่เป็นไม่ปอดบวม <laughs> เราอาจจะคือยังมีชีวิตอยู่ยืนยาวอ่ะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นท่านยกดาราใหญ่หลายท่านพูดว่าอย่างเงี้ยครับนะ เอาเราก็มาว่ากัน เสร็จแล้ว คนถัดมาเนี่ยครับอันนี้ดร.ฮิโรมิชินยะ ท่านเป็น หมอชาวญี่ปุ่น เป็นผู้ พัฒนาเครื่อง กล้องส่องที่ตัดใช้ผ่าตัด นะครับแล้วก็ใช้วินิจฉัยโรคกระเพาะอาหารลำไส้ ท่านใช้กล้องนี้ตรวจดูคนไข้สัก 300,000 รายนะครับ ท่านผ่าตัด ติ่งเนื้อในลำไส้ส่องกล้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น คือ 90,000 รายเลยใช้ผ่าตัด 90,000 รายแต่ส่องกล้องตรวจให้เขาใน 300,000 ราย ดร.ฮิโรมิชินยะ ท่านมีคำถ้าพูดภาษาพระเอกคัตถะ เรื่อง การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟหาตัวจับยากแหละในเมืองในโลกนี้นะครับเพราะอะไร เพราะท่าน สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟด้วยตัวท่านเอง นะครับเช้าเย็น และประกอบกับเมนูอาหารที่ท่านกำหนดของท่าน กินไม่กินเนื้อสัตว์กิน ข้าวกล้องเยอะๆกินผลไม้พอสมควรกินผักเยอะๆนะครับกินถั่วต่างๆแล้วท่านก็บอกว่าวิธีนี้ที่ท่านคิดว่า จะทำให้ท่านมีชีวิต อยู่เกิน100 ปีอย่างไม่ต้องนั่งรถเข็นนะครับ เนี่ย แล้วหลักการของดร.ฮิโรมิชินยะเนี่ย ทำให้ เกิดความกระจ่าง ในการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟของเรา ตั้งแต่ดร.สาธิตอินทรคำแหงเอาเข้ามาเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยครับ สำนักต่างๆพูดถึงการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟด้วยความคิดหลากหลาย ว่าจะทำยังไงทำทุกวันได้ไหมทำเวลาไหน ส่วนมากจะเป็นออกมาว่า ทำแล้วรู้สึกอึดอัดแล้วค่อยทำแล้วค่อยหยุด หยุดแล้วก็ทำใหม่อะไรเงี้ย ทำวันละกี่ครั้งครั้งด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ได้อธิบายกันล่ะ แต่ดร.ฮิโรมิชินยะท่านเนี่ยครับ ท่านระบุเลยว่าทำเช้าเย็น แล้วก็ <coughs> ให้ ดูแลด้วยการโภชนาการให้ดีด้วย อย่างนี้ จึงจะทำให้โงเ่เฮงคือลักษณะ ของลำไส้ที่ท่านส่องกล้องเข้าไปแล้วมันจะได้สวยงามแล้วก็หมายถึง สุขภาพอันดีงามด้วย อันนี้ช่วยได้อย่างมากเลยครับทำให้ ชมรมครูรักสุขภาพ 79 อได้เดินไปอย่างมั่นคงเพราะว่าเรายืนยันการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟทุกวันอยู่แล้ว แต่คราวนี้เน้นมากขึ้นว่าถ้ามีทำได้ทำเป็น วันละ2 ครั้งเช้าเย็นจะดีกว่านะครับ ฮะ ทีนะครับ ดร.ฮิโรมิชินยะ ได้ตรวจรักษากระเพาะลำไส้มากกว่า 300,000 ราย นะครับ แล้วท่านบอกว่า ท่านทำให้ท่านรู้ ประจักษ์ในข้อเท็จจริงที่ว่า คนที่มีสุขภาพดีจะมีกระเพาะอาหารและลำไส้ที่สวยงามเวลาส่องเข้าไปนะครับ และ คนมี สุขภาพไม่ดีดูไปกระเพาะอาหารและลำไส้จะแย่มากเพราะลำไส้ บางทีท่านดูแล้วท่านรู้ได้ด้วยนะครับว่า มันจะทำให้เป็นมะเร็งไหม นะครับ ภาพบนเนี่ยครับ เป็นลำไส้ส่องกล้องก่อนครับก่อนทำดีท็อกเป็นประจำนะ จะปรากฏว่าเห็นไหมครับ ลำไส้จะมีพวกไขมันอยู่ในลำไส้ รวมทั้งอุจจาระที่เป็นตะกรันแข็งเต็มไปหมด หลังจากสวนล้างพิษ ล้างพิษ ตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แล้วก็จะเป็นภาพที่สวยงามดังข้างล่างเนี่ยครับ นะ ก็ วิธีอย่างเงี้ยจะทำให้สุขภาพดีขึ้นตามลำดับแต่ว่า ต้องประกอบด้วยโภชนาการด้วยนะครับ โภชนาการก็คือรับประทานอาหารที่ไม่มีการขัดขาวนะของเราก็มี ข้าวกล้องเป็นตัวหลักแต่ของเขาก็ ของญี่ปุ่นเขากินข้าวเขาเป็นข้าวกล้องนะครับแต่ถ้าพวกฝรั่งนี่ก็จะใช้ขนมปัง ไม่ขัดขาวโฮลวีตนะครับ นะเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยมีขนมปังโฮลวีตที่ใส่ พวกธัญพืชเยอะแยะหมดนะเอาลองหาดูนะครับ ถ้าจะกินขนมปังอะนะ แล้วเสร็จแล้ว เราก็มาเดินเรื่องเข้ามา ในการที่จะดูแล รักษา สุขภาพของเรา อย่างอื่นก่อนอื่นก็ต้องดูว่า ถ้าเราปล่อยให้ท้องผูกซึ่งดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย ถ้าหากตรงนี้ครับเราจะดูว่า เกิดจากการรับประทานอาหารเป็นแต่ รับประทานเฉพาะเนื้อสัตว์ และอาหารที่ไม่มีใยอาหารก็คือเนื้อสัตว์อย่างเดียวแหละครับ แต่ถ้าการกินพืชผัก ใยอาหารก็จะพอนะครับ ภาพนี้นำเสนอให้เห็นว่าการกิน1วัน วันหนึ่ง3มื้อ แต่ถ่ายวันละครั้ง สัก3วัน ท่านก็จะมีกากอาหารอยู่ในลำไส้เยอะแยะหมด ภาพนี้นำแสดงให้เห็น วันศุกร์นะครับ อาหารเย็นวันอังคารเพิ่งจะรอการถ่าย แล้วเนี่ยอย่างนี้จะพบว่า เวลาถ่ายมาจะเป็นหัวกระสุนแข็งปุ๊กปักเลยนะครับ เรียกว่าเบ่งกันหน้าเขียวหน้าดำแล้วก็ถ่ายมานิดเดียวก็รู้สึกว่าหมดละ ทั้งๆที่มี เจ้าอุจจาระยังค้างอยู่ในลำไส้เยอะแยะไปหมด แล้วจะก่อให้เกิดปัญหากับสุขภาพ ซึ่งดร.เบอร์นาร์ดเจนเซ่นท่าน ได้เรียงไปเรื่อยๆว่าตอนจบส่วนมากจบด้วยเป็นมะเร็ง นะครับ หรือไม่ก็ ทำให้โรคเริ่มต้นเป็นอย่างหนึ่ง แล้วกลายเป็นอย่างหนึ่งแบบแฟรงค์ซิเนตา เห็นไหม มาด้วยโรคหนึ่งแล้วเสียชีวิต ด้วยโรคปอดบวมไหม ก็มาว่ากัน เสร็จแล้ว เราก็จะค่อยๆนำเสนอ ความคิดที่สรุปอันนี้เป็นหลักใหญ่มาจาก สถาบันเกอร์สันนะครับสถาบันเกอร์สันเนี่ย ตั้งแต่ ดร.เกอร์สันใช้การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ มาช่วยในการรักษาโรคมะเร็งและโรค วัณโรคสมัยนั้นยังไม่มียาปฏิชีวนะ และ โรคไมเกรนอันนี้ไมเกรนเป็นดร.เกอร์สัน คิดสำหรับรักษาตัวเองท่านเป็นไมเกรน ท่านสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแล้วก็ อาการนี้บรรเทาลงเป็นอันมากแล้ว ดร.เกอร์สันเนี่ย จะคล้ายกับดร.ฮิโรมิชิยะตรงมี โภชนะบำบัดแต่โภชนะบำบัดของดร.เกอร์สันเนี่ย ท่าน ปรับให้คนไข้ทานง่ายขึ้น โดยเอาผักต่างๆผลไม้ต่างๆมาแยกกาก เอาน้ำแยกกากซึ่งท่านคิดว่าคงจะอุดมไปด้วยเอนไซม์ แล้วก็ตั้งเป็นสูตร ให้ดื่มวันละ13แก้วนะครับ อันนี้เป็นหลักใหญ่ สำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะ ดร.เกอร์สัน ถูก ยึดใบประกอบโรคศิลป์เพราะ ให้เหตุผลไม่ได้ว่าวิธีทำอย่างนี้แล้วคนไข้ดีอย่างไร ตอนจากไปนานมากจนสถาบันเกอร์สัน Institute เนี่ยครับ ได้ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่ เม็กซิโกที่ชวนนานะครับ แล้วก็ มีคือว่ามีทุนหลากหลายแหละจน สามารถค้นคว้าจนค้นพบอย่างนี้ครับ ว่าถ้าเราท้องผูก เมื่อท้องผูกอะไรอุจจาระอยู่ในลำไส้ใหญ่เยอะแยะเยอะแยะเนี่ยนะครับ จะมีแบคทีเรียตัวร้ายชื่ออีโคไล ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนกรดน้ำดี นะกรดน้ำดีมันมี3ตัวนะปนอยู่ในอุจจาระเรานี่แหละครับ <coughs> แล้ว พอผลอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดสาร <coughs> พิษที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นมะเร็งได้นะ ทีนี้มา อธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง ทำไมมันมีน้ำดี อยู่ในอุจจาระได้นะ คืออย่างนี้ครับเวลาเราประทานอาหารเนี่ย พอ อาหารมาถึงลำไส้ เล็กส่วนต้นเรียกดูโอดีนัมไอ้ตรงนี้ครับ จะมีการ ตับให้ร่างกายเนี่ยครับจะสั่งให้ถุงน้ำดีบีบเอาน้ำดีออกมา อย่างลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อช่วยการดูดซึมพวกไขมันนะครับ ถ้าหากไม่มีน้ำดีออกมา ไขมันจะไม่ถูกดูดซึมเป็นต้นเหตุให้เกิดการท้องอืดท้องเฟ้อ เลอเหม็นเปรี้ยวก็คือเกิดกรดไหลย้อนนั่นแหละนะครับ พอไอ้น้ำดีที่เอามันออกมาเนี่ยมันจึง ปนอยู่ในอุจจาระ แล้วถ้าหากออกมาแล้วไปค้างเติงอยู่ในก้อนอุจจาระเพราะว่าท้องผูก ตรงนี้อีโคไลก็จะออกมาเปลี่ยน กรดน้ำดี ให้เป็นสาร ที่ไม่ปลอดภัยสำหรับร่างกาย <coughs> กรดน้ำดีมันมี3ตัวนะครับ กรดน้ำดีมี3ตัว โคลิก นะครับ แอลฟาโคลิก นะครับ แล้วก็ <coughs> ว่ากันอีกทีหนึ่งนะมันกรด cholic acid จะถูกเปลี่ยนเป็น alpha-cholic acid กรด deoxycholic จะถูกเปลี่ยนเป็น 3-methylcholanthine กรด lithocholic จะถูกเปลี่ยนเป็นเกลือพวก lithocholate นะครับ ซึ่ง หลังมาอันที่3เนี่ยเจ้า lithocholate เกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมีผลเสียต่อร่างกายอย่างมาก นะครับ ก็คือ เจ้า lithocholate เนี่ย มันเป็นสารยับยั้งไม่ให้ตับ สร้างน้ำดีอีก แล้วน้ำดีนี่ตับสร้างจากคอเลสเตอรอลนะครับ คอเลสเตอรอลก็อยู่ในเลือดเราที่ไหลเวียนอยู่นั่นแหละตับดึงเอาคอเลสเตอรอลออกมาทำน้ำดี แต่เพื่อเกิด lithocholate ตับเลิกสร้างน้ำดีมันก็ไม่ได้ดึงคอเลสเตอรอลจากเลือดออกมาเป็นเหตุให้ ในกระแสโลหิตเราก็จะมีเจ้า <coughs> คอเลสเตอรอลเยอะแยะหมดแล้วก็จะทำให้เกิด การกระด้างของเส้นเลือดแดง นะครับ เกิดการอุดตันของไขมันนะ ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อร่างกายเลยนะ แล้วผลจากการที่น้ำดีมีน้อยลง น้ำดีก็ไม่สามารถจะไป ช่วย ดูดซึมไขมัน เป็นเหตุให้ไขมันค้างอยู่ในลำไส้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อ อย่างที่ว่านี่แหละครับนะ แล้วก็ หลังจาก ปล่อยให้ท้องผูกนานๆเข้า นะเป็นยังไง เปิดท้องผูกนานๆเข้าก็เกิด ไปอยู่ถึง ลำไส้ ใหญ่ส่วนทอดลงคือด้านซ้ายของร่างกายตรงนั้นนะครับ เป็นที่ชุมนุมของแบคทีเรียตัวร้าย ที่ มีเอนไซม์ยูรีเอสอยู่ในตัวมัน แปลว่าอะไร แปลว่ามันสามารถ เปลี่ยนยูเรียที่อยู่ในก้อนอุจจาระเราเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นแอมโมเนีย ซึ่งเป็นด่างอย่างแรงมีพิษต่อตับและไต แล้วอย่างโปรตีนต่างๆที่อยู่ในกากอาหารนั่นนะครับ ถูกเปลี่ยนให้เป็นอินดอล สารอินดอลทำให้อุจจาระมีกลิ่นเหม็น สเกตอสเกเตีย พวกนี้ครับพวกที่ท้องผูกนานๆจึง ถ่ายออกมาเหม็นมากและ ระหว่างที่ไม่ถ่ายถ้าผายลมเมื่อไหร่ก็จะกลิ่นเหม็น หรือแม้แต่เหงื่อก็จะมีกลิ่นคล้าย กลิ่นอุจจาระด้วยนะครับกลิ่นตัวเหม็นแบบน่าเวียนหัวมากเลยนะ ก็อย่างเงี้ยครับ เป็นเหตุเป็นสิ่งบอกเหตุที่ให้บอกเรารู้ว่าไอ้อย่างนี้ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง นะครับ ทีนี้ความน่ากลัวตรงอย่างนี้ครับ สารพวกนี้จะถูกดูดซึมเข้าไปในตับใหม่โดยเฉพาะแอมโมเนีย พอแอมโมเนียเจออย่างนี้มันก็จะต้องรีบเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นยูเรียใหม่ ยูเรียที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็ขับออกทางปัสสาวะอีกส่วนหนึ่งก็ปนออกมาในอุจจาระอีกนั่นแหละครับ นะครับ พอมาถึงตรงนี้ ถ้ายังไม่ได้ขับถ่ายออกมาอีกแบคทีเรียตัวร้ายที่มีเอนไซม์ยูเรียเอส ก็เปลี่ยนยูเรียให้กลับเป็นแอมโมเนียแล้วกลับขึ้นไปใหม่ นะครับ ทีนี้ พวกสารพวกนี้ถ้ากลับไปอย่างนี้ตับก็ทำงานไม่หยุดสิครับหมุนเวียนไม่หยุด นะครับ ตับก็จะมีอาการล้า อาการล้านี้ เป็น เรื่องที่ไม่ดีเลย สำหรับ สุขภาพของร่างกายซึ่งดร.เบอร์นาร์ด เจนเซ่นท่าน เปรยมาว่าถ้าเราไม่ดูแลมัน เราสุขภาพก็จะไม่ดีแล้วท่านอยากจะ บอกอย่างยิ่งเลยบอกว่าอะไร โดยเฉพาะหมอนะครับ ตั้งแต่สมัยดร.เบอร์นาร์ด เจนเซ่นนานปีแล้วล่ะ หมอไม่ค่อยสนใจ เรื่องการขับถ่ายของร่างกาย แล้ว สถาบันเกอร์สันเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยเลยนะครับ ว่าการสวนล้างพิษ ของร่างกายที่เรียกว่า enema ในภาษาอังกฤษเนี่ยครับ ใน อายุรเวช แผนไทยและแผนอินเดียเราเรียกว่าการทำวัตติเนี่ยอยู่ๆหนังสือ Merck Manual ที่มี รายละเอียดการทำ enema นี่ถูกยกออกหมดครับ ด้วยเหตุไม่ทราบ ดร.ทางสถาบันเกอร์สันก็สงสัยมาก โชคดีที่ หนังสือ Merck Manual เล่มนี้ครับ ผมมีอยู่เพราะว่าสมัยเรียนเภสัช เราใช้ Merck Manual เนี่ยครับ ดูในการ ทำตำรับยา ต่างๆ ซึ่ง Merck Manual ทำไว้หนึ่งหัวข้อใหญ่ รวมทั้ง enema ด้วยครับ นะครับ enema นี้ท่านจะพบว่า มีการสวนด้วยกาแฟด้วยนะครับ สวนตกลงสวนกาแฟมีก่อนเกอร์สันมาอีก นะตั้งแต่ใน Merck Manual ก็มีมาแล้วล่ะครับ ก็ให้พวกเรารู้ไว้ ว่า วิทยาศาสตร์มันมาแล้วมันก็ไปด้วยเหตุผลไม่รู้ ว่าทำไมแพทย์ อเมริกาเลิก นะ มันก็อาจจะเป็นแบบอย่างนี้ครับ สมัยที่ดร.เกอร์สันถูกสอบถูกตรวจเนี่ยครับ ท่านขัดแย้งอย่างมากกับนักการเมืองนะครับ ขัดแย้งอย่างมากกับนักการเมืองเพราะว่าดร.เกอร์สันได้รักษา นักการเมืองหลายท่านที่เป็นมะเร็งแล้วหายดีแล้วหลังจากนั้นท่านก็ถูกสอบว่าไอ้วิธีการของท่านเนี่ยมันเป็น non-orthodox คือ เป็นวิธีที่ไม่มีสอนในโรงเรียนแพทย์ท่านคิดเอาเอง สมัยนี้ข้อกล่าวหาอันนี้ก็คือ pseudoscience แหละ คิดเอาเองแล้วไม่มีหลักการไม่มีหลักฐาน มาสนับสนุนว่าทำไมจึงทำอย่างนั้น ก็เวลาเขาถามว่าทำไมใช้กาแฟสวน แล้วมันดีอย่างนี้ดร.เกอร์สันตอบได้เพียงแต่ว่าก็สวนแล้วคนไข้มันดี นะครับ มี 50 เคส ออกหนังสือมา 50 เคสการรักษา โรค ไร้เชื้อเรื้อรังของดร.เกอร์สัน แล้วก็ออกมาเป็นอย่างดีก็มีการโต้เถียงกันอย่างยิ่งเลย ในวงการแพทย์แล้วผลสุดท้ายก็ลงประชามติ <laughs> ลงโหวต ขับดร.เกอร์สันออกจากการเป็นแพทย์ก็คือยึดใบประกอบโรคศิลป์นั่นแหละครับ นะ ถ้าหากไม่ทำอย่างนั้นนะผมว่าป่านนี้ วิชาการก็คงจะเจริญไปอีกเยอะแยะหมดนะครับ ก็ เมื่อกี้เห็นภาพวอบแวบวอบแวบเอาไว้ ภาค2ก่อนเนาะ ตอนนี้ผมอยากจะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ